ที่เขาเรียกว่าสังคมกะลาบ้าเหรียญไล่เรื่องไปนะสังคมกะลาบ้าเหรียญตราบ้าเครื่องแบบนะจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เดี๋ยวจะคิดถึงน้องเขาน้องอมน้องรัฐน้องอมอมรัฐรัฐก็มาอันนี้ย้อนหลังไปหน่อยนะฮะ back to the future back to the past นะฮะ เมื่อปี 2563 ตอนนี้ปี 2567 ใช่ไหมfrom Earth อ้าว น้องอมน้องรัฐไม่ได้โพสต์มาจาก Hell เหรอจ๊ะน้องมาจาก Earth เหรอจ๊ะ พี่ว่าน้องกด location ผิดหรือว่าลืมปักหมุดผิดนะจ๊ะน้องต้องโพสต์ตอนเที่ยงคืน 38 นาที from Hell นรกอเวจี อมอมรัฐรัฐนะ GF บอกว่าสังคมกะลาบ้าเหรียญตราบ้าเครื่องแบบขอรูปน้องอมอมรัฐรัฐหน่อยสิคะ น้องน้องอมอมรัฐรัฐคะ น้องโพสต์ไว้นะคะน้องบอกว่า post from earth นะคะ แต่พี่ลูกกบดูแล้วเพราะฉันเป็นพี่เธอนะฉันเป็นพี่เธอเธอบอกว่าเธอ post from earth เธอโกหกนะจ๊ะเพราะเธอโพสต์มาจาก hell ขุมนรกอุ้ย รูปนี้นี่ชิงซีนไปครับป่ะเห็นอีพุงอืดไหม นี่เพิ่งเห็นเนี่ยตอนแรกมันเล็กเห็นอีพุงอืดไหมเห็นพุงหนูไหมจ้า ท่านผู้ชมตอนนี้ถูกแย่งซีนค่ะนะอมอมรัดรัดเอารูปเมื่อกี้ก่อนพุงมันอืดอยู่ให้มันดูก่อนคาไว้เห็นไหมเห็นรูปกลางไหมเห็นยังที่ให้ดูเนี่ย พุงอืดจะมึง ตอนนั้นสมัยยังไม่ modify ไงยังไม่มีช่อสะอางคางล้นเข่งยังไม่มีข้อสะอางช่อสะอางคาง 7.2 ล้าน <laughs> หน้าบานยืนที่ในสภาบังแถวหลังหมดเลยผมจำได้นี่อันนี้ก็คือบูลลี่นะแต่ฉันอยากบูลลี่ไม่ผิดกฎหมายเดี๋ยวนี้เขาผอมสะโอดสะองแล้วสมัยก่อนยืนทีสะโพกบังประธานหมดเลยคนข้างหลังก็ไม่เห็นนะสสสวผู้ชายบอกเอ้ยมึงขมิบสะโพกหน่อยบังประธานมองไม่เห็น ตอนนี้เขาเลยได้ยินระบุรีมากเขาผอมแล้วเขาผอมแล้วพุงไม่มีแล้วนะแต่ไปดูคางนิดนึงไม่ช่อสะอางคางเสร็จล้านแต่ว่าให้ดูว่าเนี้ย สังคมกะลาบ้าเหรียญตาบ้าเครื่องแบบ <laughs> สรุปมันบ้าไหมเนี่ยใครบ้าวะนี่พูดจริงอ้าวในเมื่อคุณ มีอุดมการณ์ชัดเจนมีใครไม่รู้บ้างว่ากลุ่มคนพวกนี้ ไม่สนับสนุนสถาบันกษัตริย์มีใครไม่รู้บ้าง อ่ะงั้นเหรียญตาก็ไม่ต้องติดในแช่นี้ก็ได้เอารูปนี้ขึ้นเอาน้องพิธาเมืองพัตแบงเนี่ยขึ้นมาก็ได้ บางคนบอกว่าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เครื่องราชอิสริยาภรณ์ถูกต้องฮะคือไม่ใช่เครื่องราชแต่ว่าเป็นเหมือนเหรียญประดับที่ระลึกในมหามงคลต่างๆเช่นเฉลิมพระชนมพรรษาครบ70 ปีโน่นนี่นั่นเงี้ย นะถ้าคุณมีจุดยืนชัดเจนเนี่ยที่เราเห็นและพิสูจน์ได้เพราะคุณไปปักหมุดว่ายกเลิกเป็นต้นรวมกระทั่งการแซะการเซาะการกร่อนบ่อนทำลายของทุกคนที่ยืนติดเหรียญตราอยู่เนี่ยบางคนมีเครื่องราชครับผมถามว่าถ้าคุณไม่รักไม่ชอบสถาบันคุณจะไปตะเกียกตะกายซื้อไอ้แผงเนี่ยมาติดอกทำไม เหรียญเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า เหรียญที่ระลึกครบ5 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้ามาติดไว้ทำไมถ้าคุณไม่ชอบอ่ะไม่มีบังคับ เสื้อขาวๆก็ได้ไอ้นี่มาติดเพื่ออะไร นะเพราะฉะนั้นน้องอมรัตน์เนี่ยถ้ายืนข้างๆช่วยเอาฝาโอ่งตบกระบาลในพวกนี้สิเพราะน้องอมน้องรัตบอกว่าสังคมกะลาบ้าเหรียญตราบ้าเครื่องแบบเห็นไหม เดี๋ยวมีบางคนนะบางคนมีเหรียญ ปัทมาพรช้างเผือกอันนี้แปลว่าเฮ้ยเองไปขอเครื่องราชด้วยฮะที่เหลือนี่ไม่มีมีคนเดียวที่ติดตรงพุงนั่นนะเครื่องราชนะที่เหลือเป็นเหรียญที่ระลึกในมหามงคลต่างๆติดเข้าไป ติดเข้าไปถึงเวลามึงก็ไปด่าเอาพวกตรงไอ้พวกเนี้ยไปดูสิมันลบบ้างไม่ลบบ้างเนี่ยโอ้ยแซะโน่นแซะนี่เซาะโน่นกล่อนโน่นกล่อนนี่ทั้งหมดนะแต่ว่าเดี๋ยวถอยไปรูปเมื่อกี้ถอยรูปเมื่อกี้ อันนี้นอกเรื่องหน่อย น้อง ที่บ้านใครซักผ้าน้อง ใช้ผงซักฟอกอะไรดูสิเหลืองกว่าเพื่อนเลย เหลืองกว่าเพื่อนเลยอายเขาไหมเนี่ยเอาไปโฆษณาผงซักฟอกเลยเอาไปต่อให้เห็นว่าพวกนี้มันปลอม มันปลอม ถึงเวลาเนี่ยแล้วเนี่ยงานสันนิบาตน่ะ งานสันนิบาต วันคล้ายวันบรมราชาภิเษกน่ะ ถ้าไม่ศรัทธามายืนยิ้มกันทำหานอะไรมาหากินของฟรีเหรอ ก็ไม่ต้องมาก็ไม่บังคับก็ไม่จดชื่อหรอกมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนตกลงไอ้พวกนี้ถึงเวลาซ้อกล่อนบ่อนทำลายแปะโน่นแปะนี่ยกลงยกเลิกโอ้ยไอ้โน่นก็ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไอ้นั่นไอ้นั่นก็ไม่ได้ถึงเวลาไปให้ท้ายพวกสามกีบปีนรั้วชูสามกีบแต่ถึงเวลามึงเป็นอะไร มึงมาติดเหรียญตาเนี่ยเพื่ออะไร หลายคนเห็นไหม มีเครื่องราชด้วย มีเวลาไปขอเครื่องราชนะตกกลางวันไปร่วมเขียนโอ้น้องหยกน่ารักที่สุดเลยน่ารับไปเลี้ยงที่บ้านตกกลางคืนมึงก็ไปกรอกแบบฟอร์มขอเครื่องราชนะ มันปลอมแม่ถามท่านผู้ชมหน่อยสิพวกเวรพวกเนี้ยมันปลอม